เอาละครับ
เบ้าถ่ายวิดีโออ่ะ อันเนี้ย
จะวิ่งไปไกลมากนะครับ
ฮะ อันเนี้ย ถ่ายวิดีโอนะถ่ายแล้ว
น้ำก็เตรียมไว้ด้วยนะครับเจ้าหน้าที่จากเทศบาลนครเชียงใหม่นะครับเตรียมน้ำให้พร้อมนะครับ ลุกขึ้นนะครับก็ให้ฉีดน้ำเลี้ยงเป็นระยะระยะก็แล้วกันนะครับเข้าใจตามนี้นะครับ ญาติโยมนะครับข้างหน้านี้นะครับขอนั่งหน่อยก็แล้วกันนะครับนั่งหน่อยหลวงพ่อ เจริญพรเมตตานะครับช่วยนั่งหน่อยนะครับ หลวงพ่ออยู่ข้างหลังนะครับ ขอเมตตานะครับหลวงพ่อเจริญพรนะครับทุกท่านนั่งหน่อยนะครับด้านหน้าผมเนี่ยนะครับ หลวงพ่อมองไม่เห็นนะครับหลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงปู่พระเทพวิสุทธิคุณพระมหาเถระนะครับที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่พระเดชพระคุณพระเทพโกศลเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เป็นต้นครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วก็ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียง เป็นเทวดา นะครับ นี่คือวัฒนธรรม แบบล้านนาของเราสมบูรณ์แบบ รถดับเพลิงนะครับน้ำนะครับช่วยเลี้ยงนะครับ ช่วยเลี้ยง ให้ไฟลุกจากด้านบนนะครับด้านบนข้างล่างเลี้ยงหน่อยครับเลี้ยงหน่อยนะครับเอาเลี้ยงข้างล่างหน่อยนะครับเลี้ยงข้างล่างหน่อยให้ ขอทางรถตู้หน่อยเด้อขอทางรถตู้หน่อยนะครับขอบคุณครับ อ้าวน้ำจากเทศบาลนครเชียงใหม่นะครับโดย ความเมตตาท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลนครเชียงใหม่และทีมงานทุกท่านนะครับเจ้าหน้าที่ทพปรทุกท่านนะครับ ช่วยเลี้ยงไฟหน่อยนะครับเลี้ยงน้ำนะครับน้ำ กับให้ไฟ ลุกจากด้านบนนะครับให้ไฟลุกเอาเลี้ยงน้ำหน่อยครับเลี้ยงน้ำครับผม น้ำครับน้ำ เอาเลยครับเอาเลยครับน้ำเลยครับเลี้ยงครับ เอาเลยครับน้ำเข้าไปหน่อยครับเข้าไปหน่อยน้ำอีกหน่อยครับ ขอบพระคุณ ครูบาหลวงพ่อนะครับครูบาพระครูประภัสธรรมรังสีครูบาวัดกู่เต้าและทีมงานลูกหลานทุกคนนะครับ ช่วยงานอย่างเต็มที่นะครับขอบคุณหลวงพ่อพระครูวิบูลย์กิติลักษณ์นะครับ ที่ได้ ยื่นยงองค์การอ่านโครงนะครับแบบพื้นบ้านล้านนาให้พวกเราได้รับทราบนะครับ ขณะนี้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับกำลังเดินทางกลับขอทางหน่อยนะครับขอทางหน่อยนะครับ ท่านรองก็ถือว่าเป็นพุทธศาสนิกชน อย่างแนบแน่นนะครับงานทุกงานทุกที่นะครับไม่เลิกไม่กลับนะครับไม่เลิกไม่กลับนะครับ ท่านเดินมานะครับเมื่อกี้ท่านเดินมารถเข้าไม่ได้ท่านเดินมานะครับ เดินจากวัดพระสิงห์มาเลยนะครับอันนี้ที่ว่าท่านศรัทธา ในหลวงปู่และ พระภิกษุสงฆ์อย่างลึกซึ้งนะครับ เมื่อวานก็เจอท่านที่งานฉลองปริญญาบัตรของ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาเชียงใหม่ที่บนพระวิหารหลวงวัดสวนดอกก็ท่านรองนฤมล ปาลวัฒน์นะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านนี้แหละครับ เมื่อกี้เดินจากวัดพระสิงห์จนถึงที่นี่นะครับประมาณ2 กิโลเมตรกว่าๆถึงเกือบ3 กิโลนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเดินด้วยเท้านะครับมาถึงที่นี่ด้วยความเลื่อมใสศรัทธาในหลวงปู่พระครูมานิตรัตนคุณและพระมหาเถระทั้งปวงครับ ขอบคุณพระมหาเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกระดับชั้นที่เกล้า
ทำไมต้องรูปขึ้นมันจะตก ยอด
ได้เอ่ยนามก็ดีไม่ได้เอ่ยนามก็ดีพระภิกษุสามเณรทุกรูปทุกท่านนะครับกราบไหว้สาด้วยความเคารพอย่างยิ่ง
ต้องไฟทางบน
ที่เมตตาต่อคณะสัตยาสาธุชน นะครับและ งานทุกงานก็จะได้พึ่งพาอาศัยใบบุญนะครับพระเดชพระคุณทั้งหลายทั้งปวงตลอดไปนะครับ ครับ ขอทางนิดนึงนะครับคราวนี้พระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณพระศิรวิมลนะครับเจ้าคณะอำเภอสะเมิงนะครับจะเดินทางกลับแล้วนะครับก็ ขอญาติโยมช่วย ดูแล ทางเดินนะครับรถนะครับกำลังจะกลับช่วยดูช่วย พระเดชพระคุณหลวงปู่นะครับ ท่านเจ้าคุณเจ้าคณะอำเภอสะเมิงนะครับ ครับขอบคุณหลวงพ่อเจ้าวาดวัดเกตการามและคณะสงฆ์ทั้งปวงนะครับที่ผมอาจจะได้เอ่ยนามไม่ได้เอ่ยนามทั้งหลายทั้งมวลนะครับหลวงพ่อเจ้าวาดหลายๆวัดหลายวา นะครับมาในวันนี้นะครับ ลูกหลานนักเรียนธรรมราชศึกษานะครับไปเจอคณะครูที่เต็นท์นะครับด้านทิศตะวันตกนะครับ ที่ด้านเต็นท์ด้านทิศตะวันตกนักเรียนลูกหลานทุกคนครับนักเรียนที่น่ารักทุกคน นะครับวันนี้อิ่มบุญอย่างเต็มที่บุญญาบารมีหลวงปู่ปก ปักนะครับพวกเราทุกคนนะครับไปพบคณะครูที่เต็นท์นะครับด้านทิศตะวันตกนะครับ ครูบาอาจารย์จะได้ พระภิกษุสามเณรวัดพระสิงห์ทุกรูปอย่าเพิ่งกลับนะครับ นิมนต์ รอให้งานเสร็จสิ้นนะถึงจะกลับได้นะครับเมตตาธรรม จากหลวงพ่อเจ้าวาดและคณะสงฆ์วัดพระสิงห์ครับ กราบนมัสการหลวงปู่นะครับที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอสันกำแพงนะครับและหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอสันกำแพงนะครับ พระมหาเถรานุเถระนะครับที่โปรดเมตตา